TOYOTA Vigo นะครับ สองพันเจ็ด ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้ ติดตั้งก๊าซรถยนต์ CNG มาจากโรงงานนะครับ ตอนนี้ก็ เจ้าของก็ใช้กันมาถึงนานและอุปกรณ์เริ่มเสื่อมและสภาพ แล้วก็เนื่องด้วย ตัวก๊าซ CNG ขึ้นราคานะครับ ลูกค้าก็มาเปลี่ยน ชุดแก๊สให้เป็น LPG นะครับ ชุดแก๊ส LPG คันนี้ก็บริษัทนี้ก็จะเปลี่ยนกับเรามา ห้า คันแล้วไล่เปลี่ยนกันมา ห้า คันแล้วนะครับ ชุดแก๊สที่เราจะเปลี่ยนและใช้งานก็คือจะใช้ของ AC นะครับ AC Auto Gas นะครับ เป็นรุ่นของ Stack Q-BOX นะครับ Q-BOX โฟร์ นะครับ ตัวนี้เราจะใช้ชุดอุปกรณ์ของ AC ในการติดตั้งก๊าซรถรถยนต์ของ Vigo คันนี้นะครับ ถังก็จะใช้ถังโดนัท เราจะรื้อถัง CNG ของที่ติดตั้งจากโรงงาน สาม ถังนั่นออกเลย ออกเลยแล้วเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นถังโดนัท เจ็ดสิบสอง ลิตรนะครับ ถังโดนัท เจ็ดสิบสอง ลิตรเนี่ย การใช้งานก็จะวิ่งได้ประมาณ สามร้อยเกือบสี่ร้อยโลนะครับ ต่อหนึ่งถัง แต่ถ้าถังเก่าสามถังก็จะวิ่งได้ประมาณสักสองร้อยโล ประมาณนี้ พอเปลี่ยนเป็น LPG แล้วถังเดียวเบารถด้วย แล้วก็จะใช้ได้นานนะฮะ ใช้ได้หลายกิโลนะครับ คันนี้เนี่ยเรามาดูอุปกรณ์ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ครับ เนี่ยนะครับ หัวฉีด เราก็เพิ่มเป็นหัวฉีด HANA นะครับ HANA การใช้งานก็จะยกเร็วขึ้นแล้วทนขึ้นนะครับ สนใจนะครับ เปลี่ยนชุดแก๊ส CNG เป็น LPG หรือติดตั้งแก๊สใหม่นะครับ ที่ธนกิตออโต้เซอร์วิสแอนด์ออโต้แก๊สครับ ขอบคุณครับ